วันนี้สปอตไลท์ยังส่องไปที่นายสุทินคลังแสงนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ถือฤกษ์วันดีเลขวันที่ สิบสาม นะครับเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ที่กระทรวงกลาโหมถือว่าเป็นพลเรือนคนแรกที่ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีที่ได้ไปตรวจแถวกองเกียรติยศครับ นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าสักการะศาลหลักเมืองเนื่องในโอกาสเข้ารับตำแหน่งและปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมกับนายรัฐคลังแสงบุตรชายและสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทย โดยไปถวายพวงมาลัยบูชาพระพุทธรัตนศรีนครบพิตรที่อาคารหอพระพุทธรูปก่อนที่จะผูกผ้าสามสีศาลหลักเมืองจำลอง จากนั้นคุณสุทินถือฤกษ์วันนี้นะครับวันที่ สิบสาม ตอน สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีเข้ากระทรวงกลาโหมไปสักการะเจ้าพ่อหอกลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงกลาโหมก่อนที่จะเข้าพิธีตรวจแถวกองทหารเกียรติยศผสมสามเหล่าทัพ ภายในศาลาว่าการกระทรวงกลาโหมก็ถือว่าคุณสุทินนั้นสร้างประวัติศาสตร์นะครับเป็นพลเรือนคนแรกที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ได้รับการตรวจแถวกองเกียรติยศ ก่อนที่จะมีการประชุมมอบนโยบายการทำงานให้หน่วยขึ้นตรงกระทรวงกลาโหมและทางเหล่าทัพ ระหว่างที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขึ้นไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวงกลาโหมได้มีการนิมนต์เชิญพระอาจารย์สุริยัน วัดป่าวังน้ำเย็นจากจังหวัดมหาสารคาม ให้เข้าไปทำพิธีที่ห้องทำงานด้วยไปประพรมน้ำพระพุทธมนต์ไปเจิมเก้าอี้นั่งเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนคำถามที่ว่าทำไมคุณสุทินถึงถือฤกษ์เลขสิบสามล่ะ
ค่ะ คือ
บางคนไม่ชอบนะ
เออใช่ คือบางคนอ่ะเขาก็บอกว่า เอ๊ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะเห็นผู้นำหรือว่าใครที่เป็นผู้บริหารจะถือฤกษ์เก้าใช่ไหม
อืม
เก้าโมงเก้านาทีเก้าโมงห้าสิบเก้าอะไรแบบเนี้ย
อ่า
แต่ทำไมคุณ
ก้าวหน้า
อ่าใช่จะได้ก้าวหน้า แต่ทำไมคุณสุทินถึงถือฤกษ์สิบสาม lucky number มีรายงานบอกว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขมงคลชีวิตของคุณสุทินนะคะ ซึ่งเมื่อครั้งที่เข้ารับราชการครูวันแรกก็คือวันที่ สิบสาม เป็นสสสมัยแรกในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยก็ได้ดำรงตำแหน่งวันที่ สิบสาม เหมือนกัน รวมทั้งหลายเหตุการณ์ในชีวิตของคุณสุทินที่ตรงกับเลข
อืม
สิบสาม
ครับ
ก็เลยถือฤกษ์วันนี้ค่ะ สิบสาม กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีเข้ามาปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นวันแรกแบบนี้
อืมครับ ขณะที่ช่วงเช้านายสุทินเข้าทำเนียบรัฐบาลนะ
ใช่ค่ะ คราวนี้ก็เข้ามาเพื่อที่จะสักการะศาลพระภูมิรวมทั้งศาลตายาย ก่อนที่จะประชุมครม.นัดแรกนะคะ คือก็ได้มีการเปิดเผยบอกว่ามีการขอพรให้ทำงานสำเร็จราบรื่น เมื่อถามถึงกรณีที่ฝ่ายค้านอภิปรายมุ่งเป้าไปที่งบ งบลับในการประชุมแถลงนโยบายนายสุทินกล่าวบอกว่านโยบายของกระทรวงมีการเขียนไว้อย่างชัดเจนหลังจากนี้จะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งซึ่งประเด็นงบลับและจัดซื้อจัดจ้างก็อยู่ในนั้นด้วยส่วนการประชุมครม.ตนได้เสนอแต่งตั้งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกสมศักดิ์รุ่งศรีตาอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโดยทั้งสองคนนี้มีคุณสมบัติรู้เรื่องกองทัพเป็นอย่างดีและอยากจะมาช่วยงานยืนยันบอกว่าไม่ใช่เป็นเด็กฝากของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนเพราะว่าท่านได้ไปพักผ่อนแล้ว
อืมครับ